สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน Hi everybody, how are you today? Welcome to P Galaya UK channel ค่ะ เข้ามาในพี่กัลยา UK นะคะ ช่องของพี่กัลยาเนาะ ค่ะ วันนี้ หรือตอนนี้นะคะ เป็นหน้าร้อนที่อังกฤษนะคะ แล้วก็ฝนเพิ่งตกได้ประมาณอาทิตย์นึงนะคะ ตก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 เยอะๆเลย แล้วก็ด้วยเหตุนี้แหละค่ะ เห็ดเขาจะออกนะคะ คิดว่าจะออกเร็วกว่าปกติด้วยนะคะ ก็เลยพี่กันจะมา survey ว่าจะมีให้เก็บไหมอะไรไหมประมาณนี้นะคะ เห็ดผึ้งหวานนะคะ Welcome guys. Today I'm foraging for the leek, or a common name in UK they call cep, okay? And I hope to find something today, and the first time foraging for summer mushroom. So come with me, see I can have a luck to find something. Okay, come with me guys. เพื่อนๆจ้า วันนี้นะคะเรามาหาเห็ดผึ้งกันนะคะ นี่ก็คือดอกแรกแหกหมานนะคะ เพราะว่าวันนี้พี่กันมา survey เนาะถ้าที่บอกก่อนหน้านี้นะคะ เจอแล้วค่ะหนึ่งดอก ดอกแรกแหกหมานนะคะ โดนกัดนิดนึง เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่เลยพี่น้องจ๋า Here go guys, the first porcini. Wow, I'm so excited. The very first one I discovered for this year, 2023 ดอกแรกของปีนะคะ ที่อังกฤษค่ะ เดี๋ยวเราตัดขากันเลย ว้าว โอเคจ้า ไปกันต่อจ้า เพื่อนๆจ๋าเจออะไร เจออะไร อู้ OMG Wow, that's so cool. I'm going to cut the legs now. มาเจออีกดอกหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปตัดขากัน จ้ะตัดขากันจ้ะ Let's cut the legs. I just leave this, that's what they believe. Keep the spore or some sort of thingamajig in here just to keep them regrow. So beautiful. สวยมากๆค่ะ เหลืองนิดนึง ไปกันต่อจ้า Let's go, guys. จ้าทุกคนเจออีกแล้วค่ะ One more, guys. One more discovered. Very beautiful. Look very healthy. สวยมากๆค่ะ I want to clean as you go. They not get dirty when you put the basket. พี่กันจะทำความสะอาดไปเลยนะคะ แล้วค่อยไปทำกันอีกทีเนาะค่ะ Let's go. ไปกันต่อจ้า มีบ่เนาะพี่น้องจ้า Oh my God. สวยค่ะ สวย สวยมากๆ นี่ลูกมันจ้ะ baby. This is a baby. ป๊าดหนึ่งดอก สองดอก เก็บเห็ดที่อังกฤษนะคะ เห็ดเริ่มออกแล้วค่ะ I'm foraging in UK for this penny bun. It just start to pop up, guys. Look beautiful. ตัดขากัน Let's cut the legs, guys. I just leave this for the spore to be here to regrow in next year or maybe this year. Okay, guys. งามๆค่ะ สวยมากๆ First time of the year 2023. Pack up the bolete. อ๋อภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่า cep นั่นเองนะคะ อันนี้ baby จ้ะ It is a young one, but you know what? It's so delicious when you make soup or even stir fry in the butter. Wow, it's so nice. No maggot at all. ไม่มีหนอนเลยจ้ะ ไม่มีเลย สวยมาก ๆ ค่ะ I think after rainfall for last week, they just start to pop up now, even though it's not a season of it at the moment. เพราะว่าฝนตกนะคะ เขาก็จะเริ่มออกเนาะ ถึงว่าไม่ใช่หน้าของเขาก็ตามแต่นะคะ ก็งงเหมือนกันเนาะพูดถึง แต่ก็ถือว่าเป็นการโชคดีนะคะ โชคดีหลายจ้า โทษทีตัดหนาไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ คือเรานี่ไว้เป็นเชื้อเขาต่อไปเนาะ Yeah, this one I just let it regrow, hopefully. Okay, let's go. ไปหากันต่อจ้า จ้าเอ๋พ่อแม่ลูก สวยงามมาก ๆ ค่ะ เห็ดพิษจ้ะ อือหือถ่ายรูปสวยจริง ๆ ค่ะ ทานไม่ได้นะ <laughs> ไปกันต่อจ้า ว้าว น้องจ๋าเบิ่งนอกนี่ ป๊าด Look at this guy. My God. And this little guys. นี่ดอกอันนึงจ้า Cut the legs, guys. ตัดขากันจ้า อ้วน ตัวลุกปกอยู่ งามมากๆ So beautiful. Just put this in here. Little hole. Look like a badger hole. <laughs> งามบ่จ้ะ Beautiful. Like I said, this is the first time of year 2023 of my foraging for the mushroom as a summer mushroom. So not expect anything, guys. Whatever I have is a bonus นะคะ ไม่หวังอะไรมากมายเนาะ ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น ไปกันต่อจ้า เจอเห็ดค่ะ พอแล้ว แต่ว่า อาญะ มุนอาญะ สัตว์เขาหิวเหมือนกันนะคะ เขาเอาไปทานกันเนาะ ตรงนี้ก็คงจะไม่มีแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันข้างหน้านู่นมีอะไรหรือเปล่า นู่น เข้าไปในนู่น นู่น เนาะ ไปกันต่อจ้า มาเจออะไร มาเจออะไร เห็ดผึ้งเฒ่า อ้าว คือเจ้าคือเกิด ขาได้อยู่ ปาดแต่ โอ้โห เละตุ้มเป๊ะ เอาเล้าไว้นี่ละ เป็นสปอร์อ่ะ เสียดาย ก็ไม่เป็นไร เนาะ นี่แหละยาย แต่ก็ยังโชคดีค่ะ ในความโชคร้ายยังมีความโชคดี เจอสองดอกน้อยๆ ว้าย นางไม่ออก ออก อันนี้ก็ไม่อยากขึ้น โอ้ย แต่เลยต้นซาดแท้ เก็บเล็กผสมน้อยจ้ะ Little bit at a time. So ได้อยู่ ได้อยู่ Not too bad, guys. นี่แหละ ไส้กำลังแซ่บจ้ะ Let's go. ไปกันต่อจ้า